มาแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นคันที่ 2 ที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้ แล้วก็เป็นคันที่มีการตกแต่งแบบพิเศษมาด้วยนะครับ คันนี้จะเป็น FC จากอำเภอลำปลายมาศนั่นเองเป็นของน้องสรายุทธเครือพิมายคนนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจทำงานอยู่ยุโรปนี่แหละนะครับ ก็น่าจะกลับประมาณ 6 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรีบมาทำเรื่องก็เอารถไปใช้ในการทำเรื่องนะครับ ฟินแลนด์หรือว่าสวีเดนนะสวีเดนนะครับก็สั่งรถตั้งแต่ตอนอยู่สวีเดนเลยให้น้องที่ลำปลายมาศมาจัดการให้โดยนะครับรุ่นรถที่น้องสรายุทธเครือพิมายเลือกใช้นะก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S สีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดา ราคาเงินสดเนี่ย จะอยู่ที่ 617,000 บาทนะถ้าสีขาว 610,000 บาทถ้วน แต่เป็นตัวนี้อยู่ 617,000 นะครับ กระจังหน้าของตัว S รุ่นปี 2022 พี่ต่ายก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากในการที่จะเอาเจ้ากระจังหน้าคันนี้นะครับไปแปลงใส่รถปี 2021 เพราะว่ามันสวยสวยจริงนะครับเนี่ยมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวกระจังหน้าสี two-tone นะด้านบนจะเป็นสีดำเงาที่พี่ต่ายชอบตรงนี้แหละมันให้ความหรูหรามากๆแล้วก็ตรงเขี้ยวของเขาด้านล่างสั้นลงแล้วก็จะมีลักษณะเป็นสีเงินนั่นเองเรียกได้ว่าแทบจะเข้ากับตัวรถของเขาเลยทีเดียวนะสีของตัวรถนะครับนี่พี่ต่ายให้ดูกระจังหน้าโดยรวมกันอีกนิดนึง รุ่น S นะครับจะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าเจ้าตัวไฟตาเพชรนั่นเองไฟตาเพชรนะครับข้อดีของเขาคือมันส่องได้เป็นบริเวณกว้างนะทำให้เรามองรอบๆได้ดี บางครั้งมองไกลแต่ว่าไม่กว้างก็เห็นไกลๆนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่ามอง ไม่ไกลเหมือนคนอื่นแต่ว่ามองได้กว้างกว่าคนอื่น หลังจากที่เราดูไฟหน้าเขาไปแล้วนะครับไฟหน้าแบบ multi-reflector ก็มาดูด้านล่างกันบ้างเจ้าตัวเกรด S คันนี้เขาไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แต่ว่าเขาจะมีเจ้าตัวเบ้าไฟตัดหมอกมาให้นั่นก็แสดงว่าเราใส่ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเขามีวิธีติดตั้งนั่นแหละไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างนั่นเองเบ้าไฟตัดหมอกก็ยังเป็นตัวเดิมคันนี้นะครับยังไม่มีการติดตั้งชุดสเกิร์ตเข้าไปตัวกรอบป้ายจัดการให้เรียบร้อยนะครับโอ้กระจังหน้ามี Kevlar ตั้งแต่ตัว S เลยนะครับระบบความปลอดภัยพี่ต่ายลืมแจ้งตัว Z เมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับตัว Z เราก็รู้กันอยู่แล้วระบบความปลอดภัยที่มีให้ในรุ่นนี้นะครับระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะเข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่งนั่นเองโดยปกตินะครับเจ้าตัวเกรด S เขาจะมาพร้อมกับตัวล้อกระทะขนาด 15 นิ้วนะแต่ว่าตัวนี้ นะครับน้องสรายุทธมีการแต่งแม็กซ์ใหม่นะครับก็จะเป็นแม็กซิ่งนะครับขนาด 18 นิ้วตัวนี้น็อตล้อ 6 รูไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์แปลงนะเพราะฉะนั้นมันก็ยื่นออกจากตัวรถไม่มากเท่าไหร่กำลังสวยโดยนะครับตัว ดุมล้อปิดดุมล้อน้องเลือกใช้สีแดงน็อตล้อคาลิปเปอร์เป็นสีแดงทั้งหมดเลยแล้วก็เจ้าตัวยางนะครับก็จะเป็นยางซูแม็กนั่นเองเบอร์ยางที่ถูกนำมาใช้นะครับก็จะเป็น 2 4 5 4 5 18 ในส่วนของล้อหน้าตัวแม็กซ์ ด้านหน้านะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 9.5 นิ้วนั่นเองลักษณะก็จะล้นนิดๆนะครับแล้วก็ยางมันมีลายที่สปอร์ตมากๆเลยตัว S นะครับระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็น coil spring นั่นเองแล้วทีนี้รุ่น S ไม่มีบันไดข้างมาให้แต่ด้วยความที่ก็เป็นตัวเตี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรอก อันนี้มีการจัดทรงนะครับจัดทรงกดลงไปด้านหน้าใส่สตัดปรับเกลียวกดลงไป2นิ้วนะก็สามารถทำเป็นสภาพเดิมได้นะครับเมื่อเราไม่ต้องการโหลดแล้วสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Space Cab ก็จะเป็นสติกเกอร์สีเทาไฟเลี้ยวเป็นแบบเขาเรียกว่า อยู่ด้านข้างตัวแรกว่าจะบอกว่า LED มันไม่ใช่นะไฟเลี้ยวมันจะอยู่ด้านข้างด้านข้างนะครับนี่แล้วก็กระจกมองข้างไม่มีไฟเลี้ยวมาให้เพราะมันย้ายไปอยู่ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับพับด้วยมือแต่ปรับด้วยไฟฟ้า แบบนี้ใบปัดน้ำฝนนะครับก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรเราก็สามารถยกได้แบบนี้เลยในตัว S อะ ฟิล์มนะครับพี่ต่ายจัดการให้เรียบร้อยกันศาสตร์จัดการให้เรียบร้อยนะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็ 80% นะครับรุ่น S ไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้แล้วทีนี้นะครับมือจับโดยปกติมันจะเป็นสีดำแต่ว่าพี่ต่ายจัดเป็นสีโครเมียมให้เรียบร้อยเรียกได้ว่าโอ้โห ไม่น้อยหน้าน้อยตารุ่นอื่นเลยทีเดียวเดี๋ยวให้ดูเต็มๆอ่ะเผื่อใครที่ชอบแต่งทรงประมาณนี้นะครับแม็ก18ด้านหน้า2 4 5 4 5 18ด้านหลัง2 7 5 40 18นะแม็กความกว้างด้านหลังอยู่ที่ 10.5 นิ้วนั่นเอง นี่ เรียบร้อยครับเจ้าสติกเกอร์มหามงคลมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยพี่ต่ายก็จัดการให้เรียบร้อยนะทีนี้เรามาดูเจ้าตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังกันบ้างตัวนี้ก็จะมีการจัดทรงนะครับกดลงไป3นิ้วใส่กล่องโหลดนะไม่ได้ตัดไม่ได้ดัดแนวไม่ได้ตัดสปริงอะไรทั้งนั้นนะนี่ครับก็ปิดดุมล้อน็อตล้อก็เป็นสีแดงทั้งหมดเลยยางก็จะเป็นซูแม็กเบอร์ยางเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเราจะได้แจ้งช่างก็ถูกด้านหลังนะครับแม็ก 10.5 นิ้วหน้ายางที่ใช้ก็จะเป็น 275 40 18 นั่นเอง เผื่อใครชอบทรงนี้สไตล์นี้ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูมันก็จะมีการล้นบ้างนิดๆนะครับตามสไตล์เนาะเพราะว่ามันก็เรียกว่าไงมันก็เป็นแม็กแต่งอ่ะมันก็ล้นบ้างนั่นแหละนิดๆนะครับ นี่แล้วก็ตัว S ตัวนี้นะครับไม่มีกันชนท้ายมาก็ถูกใจบรรดาวัยรุ่นแหละสำหรับคนที่อยากใส่พวกหลบท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ ปกติจะใส่เหล็กที่เป็นท่อนๆที่เป็นสีๆสวยๆอ่ะเขาจะใส่ตรงนี้หรือว่าถ้าใครไม่ใส่นะ ก็โชว์เปลือยแบบนี้เลยพี่ต่ายว่ามันก็สวยไปอีกแบบนะแล้วทีนี้ไหมเรามีการติดกล้องมองหลังนะครับ เขาจะมีเขาเรียกว่ามันติดจอพร้อมกล้องมองหลังได้นะสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเกรด S นะนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูด้านในบ้างนะครับว่าทำความสะอาดเรียบร้อยหรือยังเพราะว่าเมื่อวานนี้คันนี้นะครับก็เอาไปล้างคู่กับเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด Z นั่นเอง กุญแจนะครับมันเป็นกุญแจ แบบนี้ แต่ว่าด้วยความที่มันมี central lock แล้วเราสามารถติดกุญแจตัวนี้เพิ่มได้ นะครับ นี่เรียบร้อยเปิดได้เลย นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเจ้าตัวเกรด S คันนี้เขาก็จะมีการบุนุ่มด้วยผ้ามาให้นะครับที่วางขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรก็มีมาให้เช่นเดียวกันแล้วทีนี้โอ้โหเบาะนะครับก็เรียบร้อยแล้วมีตรงไหนที่ไม่เรียบตัวนั้นจะเป็นตัวเครื่องเล่นตัวเดิมนะครับที่ลูกค้าติดตั้งมาแล้วเขาคืนให้แล้วก็คันนี้จะมีการใครที่ออกตัว S นะครับสามารถติดตั้งหน้าจอเพิ่มได้นะหน้าจอก็จะเป็นแบบ built-in แบบนี้เลยนะครับก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยก็เรียกได้ว่า ของเล่นของแต่งเยอะมากๆสำหรับเจ้าตัว S คันนี้ นี่เบาะนะครับก็พี่ต่ายเห็นลูกค้าบางท่านนะเขาออกไปก็คือเบาะผ้าสักพักเขาก็เอาไปทำเป็นตัวเบาะหนังก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่าเนาะฝั่งนี้มันน่าจะย้อนแสง นี่ครับโอ้ฝั่งนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับก็อันนี้ที่เราเห็นนะก็จะเป็นภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S คันนี้บานประตูแคปนะครับมันเปิดได้มากถึง 90 องศาเลยทีเดียว โอ้ย ไม่แกะออกให้กันเว้ยนะครับแล้วก็บริเวณ Space Cab ของเขานะครับมันถูกออกแบบให้มีความกว้างเห็นไหมเนี่ย เบาะแคปพี่ต่ายก็จัดให้เรียบร้อยนะครับตัวถาดยางนะครับก็มีรองให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นคือลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้เลยนี่ ตรงบริเวณแผงประตูฝั่งของผู้ขับขี่มีการบุนุ่มมาให้สำหรับเกรด S รุ่นนี้ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรก็มีมาให้แล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าจะเป็นสีดำด้านนั่นเองแล้วก็เบาะนั่งคู่หน้าของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับเบาะนั่ง ที่เป็นผ้าเกรดพรีเมียมแล้วมันเป็นทรงที่สปอร์ตไม่แพ้รุ่นอื่นเลยนี่อันนี้ข้อดีของการใช้ผ้าคือเวลาโดนแดดโดนอะไรมันไม่เก็บความร้อนแล้วก็ ลักษณะของผ้านะครับเขาจะเก็บทรงได้นานไม่ยับยุยี่ง่ายนะครับมีความอ่อนตัวสูงนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็ บริเวณคอนโซลของตัว S ก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีบุนุ่มมาให้เหมือนรุ่นอื่นแหละแต่ว่าเมื่อเราติดหน้าจอขนาด 5 นิ้วไปมันก็มีความหรูหรานะครับขอโทษทีไม่ใช่ 5 นิ้ว 7 นิ้ว 7 นิ้วแหม5 นิ้ว <laughs> ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวแอร์ของเกรด S ก็ออกแบบให้มีความหรูหราไม่แพ้รุ่นอื่นใช้งานได้ง่ายส่วนเกียร์เนี่ยจะนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเกียร์ตัวนี้ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องและขับสนุกนะครับแต่ว่าถ้าใคร เขาเรียกว่าไม่ชอบเกียร์ธรรมดานะอยากได้ความสะดวกสบายข้ามไปเกียร์ออโต้รุ่นนี้ก็มีเหมือนกันนะ 645,000 บาทนี่พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสปอร์ตแบบ3ก้านนั่นเอง เรียบร้อยคันนี้พร้อมรับนะครับน้องสลาวุธก็จะมา9 โมงเหมือนกันแต่ว่าจ่ายเงินเรียบร้อยแต่ว่าของน้องต้นยังไม่ได้จ่ายเงิน อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไป ดูอีกคันหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปพักดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคันหนึ่งแต่งเหมือนกันคันนี้แต่งเหมือนกันเผื่อใครชอบไปดูกัน